Music Update.
Rit ไม่หวั่นเรียนหนัก เตรียมกู้ศักดิ์ศรีใน DJ on Stage ปะทะเดอะสตาร์ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Music Update เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง GMM Music นะคะ เรียกว่าถ้าว่างจากการเรียนเมื่อไหร่ หมอ Rit เรืองฤทธิ์เป็นอันต้องบินจากขอนแก่นมาพบปะแฟนคลับอยู่ตลอดค่ะ และครั้งนี้ Rit ก็มาเล่าถึงเรื่องเรียนในปี 3 เทอม1ให้ฟังว่า เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ เพราะการเรียนเป็นหมอเนี่ยจะมาเรียนแบบผ่านๆไม่ได้ ต้องดูแลชีวิตคน งานนี้ Rit เลยต้องสู้ตายค่ะ
ก็หนักเหมือนเดิมนะครับหนักหน่วงเหมือนเดิมเพราะว่า แพทย์เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะค่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็แต่ก็ชินแล้ว <laughs> ค่อนข้างชินแล้วเพราะว่าได้เรียนไปทำงานไปแล้วก็ รักษาระดับผลการศึกษาให้ได้อะไรเงี้ยก็ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่า มันเป็นการเรียนแบบรับผิดชอบชีวิตคนอื่นนะฮะก็จะเรียนผ่านๆไปได้มันก็ต้องแบบต้องให้รู้จริงๆด้วยนะครับ
ส่วน DJ on Stage ปะทะเดอะสตาร์ที่พอดิบพอดีกับช่วงปิดเทอมเล็กของ Rit เลยทำให้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีลับคมกับพี่ๆดีเจงานนี้เพื่อศักดิ์ศรีของเดอะสตาร์ Rit บอกว่าจะเตรียมตัวเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
เดอะสตาร์ทั้งหมดโยนหน้าที่มาให้กันโนลิสโยนให้อสรพิษที่จะต้องไปปะทะมือไปรับฝีปาก พวกเราก็น้อมรับแต่ว่า จะสู้ให้เต็มที่เราจะยอมตายเพื่อชีพของเดอะสตาร์เราอาจจะโดนคำคมของพี่ๆดีเจแทงเข้ามาแทงเข้ามาก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดสู้ได้เรื่องร้องเนี่ยเดี๋ยวปล่อยเป็นหน้าที่ของคนอื่นไปเป็นพี่แก้มอะไรอย่างนี้ดีกว่าเราจะต้องหาวิธีที่จะไปต่อสู้ให้ได้แน่นอน
พี่ดีเจโบธนากร
นะ
เขาบอกว่าถ้าให้เลือกปะทะเขาขอกับ Rit เดอะสตาร์เลย
ปะทะอะไรกันดีก็เจอกันแน่นอน <laughs> เราเจอกันแน่นอนแล้วก็ลิศจะพยายามรับฝีปากแข่งนะครับจะไปสู้ให้ได้นะครับ
เขาบอกมาขำๆเหมือนประมาณว่า เพราะว่าอยากปะทะกับ Rit เนี่ยเพราะว่าแฟนคลับ Rit เนี่ยแบบโอ้ยแบบดูแบบว่าอู้ฟูเงินถุงเงินถังก็แบบเผื่อจะเจียดไปให้เขาบ้างอะไรแบบนี้
อ๋อแต่ว่ามาในทางคู่แข่งนะมาทางปะทะนะ
ว่าเขาอ้อนเก่งเหมือนกันไม่แพ้
อ๋อ
Rit
งั้นต้องรอดูแล้วกันต้องรอดูว่าแบบว่า ใครจะชนะฮะ
เขาจะมาเอาแฟนคลับเราไปด้วยนะนิดนึงอะไรเงี้ยเรา
อ้าว อันนี้ลิศไม่ให้นะลิศไม่ยอมนะแฟนคลับลิศห่วงเท่าชีวิตนะ
ดีเจโบฟังแล้วคงต้องทำการบ้านหนักหน่อยนะคะงานนี้ เพราะว่าถ้าจะมาเอาแฟนคลับของ Rit ไปละก็ถ้าจะยากค่ะ คุณผู้ชมสามารถอัปเดตข่าวสารแบบรวดเร็วทันใจได้ที่ www.facebook.com/gmmmusicupdate นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Music Update ทางช่อง GMM Music นะคะ สวัสดีค่ะ
Music Update.